อ่ะพบกันอีกครั้ง Max TV Thailand นะครับข่าวชาวบ้าน พูดกันแบบชาวบ้าน สนทนากันแบบชาวบ้านนะครับ ก็อย่างว่าเนาะ เออพิธีกร ข่าวชาวบ้านนะครับก็เป็นชาวบ้าน เรื่องราวของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่เนี่ย ก็เป็นที่กล่าวขานกัน พี่น้องชาวแพร่ก็ต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ไปหมดแล้วครับตอนนี้ มันเอาไม่อยู่แล้วนะครับวันนี้วันนี้วันที่สิบสี่ ก็เพิ่มมาอีก ทั้งพระทั้งเจ้าทั้งวัดปิดกันหมดนะครับก็คงทราบข่าวไปแล้วนะครับ วัดเมตังกาลวาสนี่ ใครจะไปทำบุญก็ไม่ได้เอาเอาของอะไรไปวางหน้าวัดแล้วกันนะครับ รวมแล้วเนี่ยยี่สิบสี่คนเอาเดี๋ยวมีอีก เพิ่มอีก เพราะว่าคนที่เฝ้าระวังอยู่มันเป็นร้อยสองร้อย <laughs> ไหลมาเรื่อยๆนะครับนี่คือ ความผิดพลาดของการบริหารนะครับ ของจังหวัดแพร่ซึ่งเรียกว่าผิดพลาดเลยนะครับ ไม่จริงใจไม่เอาใจใส่ในเรื่องของ การ ระงับ การป้องกันไม่ให้ระบาด ก็ถือว่าล้มเหลวแหละครับ ล้มเหลว มันจะล้มเหลวยังไงก็ตามกันไปนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่เราตัวเราเองนะครับว่าจะรักษาจะมีวินัยขนาดไหน นะ เอามาดูเรื่องนี้ดีกว่านะครับ มาดูเรื่องนี้ อ่ะก่อนที่จะไปดูเรื่องราวดูภาพนี้ก่อนครับ
เนี่ยได้ไหนอ่ะ เรามันไหนอ่ะมึงรับผิดชอบจะไหนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวไว้นะ รอนะ รอกำลังซิกนะ
ไม่ได้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาได้ตั๋วแล้วเนาะเตรียมไว้เตรียมตั๋วไว้
นี่ครับนี่ในโรงพักนะครับในโรงพักบ้านกวาง มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ทำตัวเป็นขาใหญ่ เที่ยวไล่ทำร้ายคนผ่านไปผ่านมาใครเป็นใครไม่รู้ทุบตี ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสจะเข้าลงอยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งแล้วนะครับ ตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วเนี่ย คือเรื่องนี้มันน่าสนใจมากก็คือ จริงๆเขาปิดข่าวกันนะครับไม่เปิดเผยเมื่อคืนนี้ทางญาติ ของเด็กๆเยาวชนเหล่านี้อายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับ ที่ไปถูกทำร้ายมานี่หลายคนตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอสูงเม่น เขาดึกแล้วนะเขาก็โทรมาร้องเรียน มันสนใจตรงที่ร้องเรียนตรงนี้นะครับว่าเด็ก ลูกของเขาเนี่ยถูกทำร้าย แล้วก็ไปแจ้งความ เพื่อนของลูกนี่ก็อยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งละตอนเนี้ยอยู่ ไอ ซี ยู นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าถอดสายยางก็ไปแล้ว เขาก็ไปแจ้งความแจ้งความเสร็จแล้วเขาก็มีรูปมีภาพไอ้คนที่ที่ทำร้ายนะคนร้ายอ่ะ รูปชัดเจนเอาไปให้ดูคนนี้คนนี้เขายืนยันเลยนะครับ คนนี้แหละครับคนนี้แหละครับตำรวจว่าไงครับ ตำรวจว่าไม่สามารถที่จะตามจับตัวได้เพราะไม่มีเลขสิบสามหลัก ตำรวจแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เป็นงงกับตำรวจ มันแหมนะ เราจะพูดว่าไงดีอะครับจะพึ่งใครอะตอนนี้อ่ะ เขาไปแจ้งความจับคนร้ายเนี่ยแทนที่โหมันจะต้อง ไปสเก็ตภาพไปอะไรคนจะตายแล้วนะครับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลายเนี้ยมันไม่รอด ไม่รอดยังไงเดี๋ยวรอฟังครับ เขาไปแจ้งความเอารูปคนร้ายให้ ชัดเจนมากแต่ตำรวจบอกว่า ติดตามไม่ได้เพราะไม่มีเลขสิบสามหลัก ก็คือเลขบัตรประจำตัวเนาะจะไปค้นหายังไงเขาว่าอย่างนี้โหผู้ปกครองเขาก็ร้องห่มร้องไห้เมื่อคืนนี้โทรมาจริงๆเรื่องนี้นะมันเกิดเมื่อวานนี้เย็นแล้วมืดแล้ว เขาไปแจ้งความไปแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมกับตำรวจเลยนะผมก็เลยแนะเขาบอกว่าเอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปแจ้งใหม่ไปใหม่เอาหลักฐานไปใหม่ เดี๋ยวทีมงานของผมจะเข้าไปด้วย ก็เลยไปกัน นะครับ ก็ไปแจ้งความไปอะไรกันวันนี้ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่รักษากฎหมาย กินเงินเดือนภาษีจากประชาชนล้วนๆแต่การทำงานมัน เป็นไงอะครับ จะให้ว่ายังไงอะ นี่ผมผมไม่ได้กลัวนะตำรวจจะฟ้องผมเหรอเอามา <laughs> ญาติผู้ปกครองเขานี่แหละครับ เขาโทรมาหาผมเมื่อคืนเนี่ยเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเป็นพยานให้ ว่าท่านได้พูดจริงไหมคนไหนพูดเอาตัวออกมา พูดได้ไงบอกว่า ไม่สามารถตามตัวได้เพราะไม่มีเลขสิบสามหลัก ตำรวจไทย นี่แบบนี้ต้องให้โล่สักสิบโล่นะครับ เราไปดูเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อคืนนี้โทรศัพท์มาหาผมวันนี้ผมก็เลย นัดผู้ปกครองนัดเด็กนัดอะไรเก้าโมงไปโรงพักเลย เดี๋ยวผมให้ทีมงานผมไปถ้าไม่รับแจ้งความบอกเลยเอาตรงนั้นเลย นะครับ ก็ ไปกันนะครับ นี่เราไม่ต้องบอกชื่อเนาะเด็กเนาะมันอายุแค่สิบ อะไรสิบหกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละครับ โดยอ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เย็น นะครับ มีกลุ่มชายวัยรุ่นนะครับอันนี้ก็น่าจะอายุมากแล้วสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไปแล้วนะครับก่อกวนนะครับตะเวนไล่ทำร้าย คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมานี่มันทุบหมดเละหมด นะครับทีนี้ก็มีเด็กวัดคนหนึ่งโดนด้วยนะเด็กวัดเนี่ยที่จะตายเนี่ยผมสงสารเขาสงสารกันร้องห่มร้องไห้กันวันนี้ก็ร้องร้องห่มร้องไห้กัน นะครับเพราะว่าอะไร แม่เขาก็ไม่มีพ่อเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขามาอยู่วัดพระเขาบอกว่า เป็นเด็กที่ดีมากนะเขาไม่ได้ไปเที่ยวไปอะไรหรอกนั่นนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะ เที่ยวหรือไม่เที่ยวเราไม่รู้แต่การกระทำแบบนี้คุณมีสิทธิ์อะไรไปทำเขาอะทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันเลย รับสารภาพแล้วจับได้แล้วนะครับอ่ะจับได้แล้ว ก็รับสารภาพ เออว่าได้ทำร้ายจริง พรุ่งนี้เราเราจะไปตามต่อเรื่องนี้มาให้ได้ดูกันแต่ที่นำมาเสนอวันนี้ก็คือเด็กที่บาดเจ็บนะสามคนไปแจ้งความกัน นะครับวันนี้กลับไปแจ้งความอีกแล้วก็มีในเขตอำเภอเมือง ก็มีนะครับหัวล้างข้างแตกกันไปนะครับถูกทำร้าย ที่ บ้านกวางนะครับ บ้านกวางสูงเม่นอันนี้เขาไปแจ้งความที่บ้านกวางเมื่อคืนนี้แจ้งความรับแจ้งความเรียบร้อยเขาเอารูปให้ให้ไปตามคนร้ายเขาบอกไม่มีเลขสิบสามหลักนะไม่มีเลขสิบสามหลักก็เลยตามไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะดำเนินการยังไงแต่บังเอิญว่าวันนี้ตามจับมาได้แล้ว ผมก็แปลกอยู่อย่างนะเรื่องนี้ถ้าไม่เป็นข่าวไม่โด่งไม่ดังไม่อะไรตำรวจมันก็ไม่ทำอะไรนะไม่ทำงานนะ เพราะอะไรครับหรือจะเป็นอิทธิพลไหมหรือกลัวอิทธิพลหรือว่าไอ้ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็น ลูกท่านหลานเธอหรือไง งงเนาะงงไหมครับ เอองงอ่ะงงก็งงครับในเมื่อมันงงอ่ะ <laughs> ก็ต้องงงอะครับ เขาบอกเฮ้ยไปงงทำไมมันเป็นธรรมชาติธรรมดา นะครับ คุกมีไว้ขังคนจนคนรวยๆไม่ติดเขาก็ว่ากันอย่างนี้นะครับนะอ่าอันนี้ก็ต้องฝากด้วยทางท่านผู้การนะท่านผู้การท่านก็ก็ต้องสืบสวนสอบสวนเอาเรื่องนี้ให้ได้นะครับเรื่องนี้ไม่จบ นะครับถึงถึงว่าเรื่องทางญาติจบแต่ ทางสื่อนี่คงไม่จบ ทางสื่อกับญาติของผู้ เข้าไปแจ้งความเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คงไม่จบ เพราะอะไรครับ การปฏิเสธที่จะดำเนินคดีกับผู้ร้ายเนี่ย และอ้างว่าไม่มีเลขสิบสามหลักเนี่ยก็จะไปดูก่อนว่า มันทำได้ไหมถ้าไม่มีจริงงั้นก็คนร้ายที่ไปฆ่าเขาตายนี่ไม่ไม่ต้องไปสเก็ตภาพอะไรอะเนาะ อันนี้ไม่ต้องสเก็ตเขาเอารูปไปให้ดูจ่าๆเลยบอกตามไม่ได้ไม่มีเลขสิบสามหลัก ตามกันต่อครับพรุ่งนี้เรื่องนี้ครับ